แต่กูเชื่อว่ามันไม่อ่านแล้วมันไม่ตอบ
โอ้โอ้โอ้น้ำ The Mimics มันไม่มี S นะ
จะเอาฟูกูจะไปเอาฟูสกิน
กูจะปรับ full screen
เพราะว่าเพราะมึงถ่าย แต่กูไม่ได้ถ่าย
โอเค
ไอ้กูเบาเสียง
พัดลมจ่อแป๊บ
กูเบาเสียงตอนเริ่มเกมไปก่อน
พัดลมมึงมาจ่อ เออพัดลมมึงจ่อเรียบร้อย
ช่องกูจะไม่มีวันเล่นเกมผีอย่างแน่นอน
<laughs> อัดลงช่องหน่อยก็ดีนะ
ไม่สนครับไม่สนครับ
เห็นไหมน่ะเขาบอกมีโชกุนด้วยน่ะ
ยังไงครับก็ให้โชกุนนะคะ <laughs>
<laughs> เฮ้นะ ซามูไร
มันดามหน่อยที่เพื่อน ขโมยดาบ
แต่มันมีที่หมู
ไอ้ทามไม่อ่านเว้ย สงสัยวันนี้น่าจะมาแค่สามคน
ทำอะไรช่วยกันได้
ไอ้ตั้งเห็นเซิร์ฟวีกูยัง มา
ก็ตอนที่ยังนี้
เรา chapter หนึ่ง chapter หนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้
อืม
เข้าไอ้เหี้ยนี่เลยไหมเอ้ยอันนี้นี่นี่สามพีก็ max นี่
ตามแม็ก
อืมอืมอืม
ไปเลย เอาเหรอทุกคนนะ จะหลุดนะตังนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จะหลุดนะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ ผมไม่รู้
เข้ามาแล้วเราออกไปได้ใช่ไหม
ผมไม่รู้เลยทั้งนั้น
ได้แหละ แต่ว่า ต้องเดินในเรื่องใหม่เลยนะ